สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำราวตากผ้านะครับ ตามที่แม่บ้านผมได้ร้องขอมานะครับ ก็คือเธออยากได้ ราวตากผ้าที่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ ประโยชน์ของราวตากผ้าที่เคลื่อนที่ได้ก็คือ เมื่อเวลาเราตากผ้าไปแล้วเกิดมี ฟ้าฝนมานะครับ เราก็สามารถเข็นราวตากผ้าของเรานะครับ เข้าไปเก็บในที่ร่มได้นะครับแล้วเมื่อแดดออกอีกครั้งหนึ่งเราก็สามารถเข็นผ้าทั้งหมดออกมาตากแดดได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับอุปกรณ์จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และขั้นตอนวิธีการทำนั้นจะเป็นอย่างไร และที่สำคัญจะออกมาถูกใจแม่บ้านผมหรือเปล่านั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในคลิปได้เลยครับ ครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือเหล็กที่ผมจะใช้มาทำราวตากผ้าในวันนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยเหล็กกล่อง สี่นิ้วคูณสองนิ้วนะครับ ยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็แป๊บน้ำ เก่านะครับ เป็นขนาดหนึ่งนิ้ว แล้วก็ขนาดประมาณหกหุนนะครับ ครับ และนี่ก็คือล้อรถเข็นขนาดสองนิ้วแบบหมุนได้รอบตัวนะครับ เป็นล้อที่สามารถล็อกได้ทั้งหมดสองล้อนะครับ อีกสองล้อจะเป็นล้อแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มด้วยการตัดเหล็กกล่อง สี่นิ้วคูณสองนิ้วยาวประมาณห้าสิบเซนนะครับ ทั้งหมดสองชิ้นนะครับ โดยสองชิ้นนี้นะครับ ผมจะใช้ทำเป็นฐานของราวตากผ้านะครับ โดยในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ยึดติดกับตัว ล้อรถเข็นที่จะเอาไว้เข็นราวตากผ้าของเราด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะมาตัด ในส่วนของเสาของราวตากผ้านะครับ โดยผมจะใช้เหล็กแป๊บน้ำนะครับ ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ โดยตัดยาวเส้นละหนึ่งเมตรสี่สิบเซนนะครับ ใช้ทั้งหมด สอง เส้นนะครับ ก็คือจะเป็นเสาด้านซ้ายและด้านขวานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ตัดแป๊บขนาด หนึ่ง นิ้วยาว สอง เมตรนะครับ เพื่อทำเป็นเหล็กยึดระหว่างเสาของราวตากผ้าทั้งสองด้านเข้าหากันนะครับ เมื่อตัดเหล็กเสร็จแล้วนะครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเราต้องใช้หินเจียนะครับ เก็บบริเวณขอบของเหล็กทุกเส้นนะครับ เพื่อลบรอยคมที่เกิดจากการตัดนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะมาทำการมาร์ก ปลายเสาทั้งสองด้านเพื่อตัดปลายเหล็กให้เป็นรูปปากฉลามนะครับ วิธีการนี้นะครับผมทำเพื่อเวลาเรานำเหล็กที่เป็นราวตากผ้ามาวางด้านบนปลายเสานะครับ จะทำให้เหล็กทั้งสองชิ้น แนบสนิทชิดกันดียิ่งขึ้นนะครับ เป็นเทคนิคของช่างที่เขาใช้การต่อเหล็กแบบกลมๆแบบนี้นะครับ สิ่งสำคัญเวลาเราทำงานกับเครื่องจักรนะครับ โดยเฉพาะเครื่องตัดไฟเบอร์แบบนี้นะครับ เราต้องมีอุปกรณ์ป้องกันนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปนี้ผมก็ใส่หน้ากากสำหรับตู้เชื่อมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง ป้องกันแสงจากตู้เชื่อม แล้วก็เศษเหล็กจากการตัดด้วยนะครับ หลังจากตัดเหล็กให้เป็นปากฉลามเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้หินเจีย ลบคมเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือลักษณะเหล็กที่ตัดเป็นปากฉลามนะครับ ทั้งสองเส้นนะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นในคลิปตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดเหล็กมาทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของราวตากผ้านะครับ จะเหลืออีกหนึ่งชิ้นก็คือตัวราวตากผ้าด้านบนนะครับ อันนั้นเดี๋ยวเราจะไปตัดหลังจากที่ประกอบราวตากผ้าเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นการมาร์กตำแหน่งนะครับ เพื่อจะเจาะรูยึด ตัวล้อรถเข็นนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะทำก่อนที่จะประกอบทุกชิ้นส่วนเข้าหากันนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเจาะแล้ว เวลาเราทำราวตากผ้าเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่เราจะนำล้อมาใส่ตอนหลังนะครับ เราเจาะไว้ก่อนนะครับ เพื่อความง่ายต่อการประกอบในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในการเจาะนะครับ ผมก็จะใช้ดอกสว่านขนาดประมาณสามมิลนะครับ เจาะนำไปก่อนนะครับ แล้วก็จะใช้ดอกสว่านแบบเป็นดอกสเต็ปนะครับ บางคนก็เรียกแบบว่าเป็นดอก เจ ดี นะครับ เพื่อเจาะให้รูนะครับใหญ่ขึ้นนะครับ คือทำการคว้านรูให้ใหญ่ขึ้น ให้เท่ากับตัวสกรูที่เราจะนำมายึดตัวล้อรถเข็นเข้ากับตัวฐานของล้อรถเข็นที่เราเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะมาทำการวัดหาตำแหน่งกึ่งกลางของฐานของราวตากผ้านะครับ แล้วก็ทำการมาร์กไว้นะครับ จุดนี้นะครับเราจะเอาไว้เป็นจุดที่เราจะไปเชื่อมต่อกับเสาของราวตากผ้าทั้งสองด้านนะครับ มาร์กไว้เพื่อจะได้ได้ตำแหน่งที่เท่ากันทั้งสองด้านนะครับ หลังจากที่เตรียมชิ้นส่วนทุกชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเปิดเครื่องเชื่อมและทำการตั้งไฟนะครับ เพื่อจะทำการเชื่อมเหล็ก แต่ละชิ้นส่วนเข้าหากันนะครับ โดยเริ่มจากฐานของตัว ราวตากผ้านะครับ โดยจะเชื่อมเข้ากับเสาของราวตากผ้านะครับ โดยผมจะใช้แม่เหล็กที่เป็นรูปมุมฉากแบบนี้มายึดเหล็กทั้งสองชิ้นเข้าหากันนะครับ จะทำให้เวลาเชื่อมนะครับ เหล็กจะไม่ดิ้นหนีออกจากกันนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเชื่อม งานของผมนะครับ สำหรับฝีมือในการเชื่อมของผมนั้นก็ถือว่าเป็นมือสมัครเล่นนะครับ ก็ สามารถเชื่อมได้นะครับ แต่รอยเชื่อมนั้นจะไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วยิ่งเป็นเหล็กที่ชุบกาวไนท์แบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นช่างเชื่อมนะครับ จะรู้ว่ามันเชื่อมยากกว่าเหล็กปกตินะครับ ถ้าบางคนไม่เคยเชื่อมเลยนี่อาจจะเชื่อมไม่ติดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีตัวเคลือบอยู่ที่บนเหล็กหนามากๆนะครับ ยิ่งเป็นเหล็ก ที่เก่าๆมากๆอย่างนี้นะครับ โดยเหล็กที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ เพราะเป็นเหล็ก แป๊บน้ำที่ใช้ทำเสาอากาศทีวีเมื่อสมัยยุค เก้าสิบ นู่นเลยนะครับ ผมก็นำมา ใช้ทำงาน DIY ตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันเกิดประโยชน์นะครับ ดีกว่าทิ้งไว้เปล่าๆนะครับ หลังจากที่ผมเชื่อมเสากับตัวฐานของตัวราวตากผ้าเสร็จทั้งสองด้านแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำทั้งเสาทั้งสองด้านนะครับ มาประกอบเข้าหากันนะครับ โดยจะมี ท่อแป๊บขนาดหนึ่งนิ้วยาวประมาณสองเมตรที่ผมตัดไว้นะครับ มาเป็นตัวเชื่อมราวตากผ้าทั้งสองด้านนะครับ คือเป็นตัวเชื่อมเสาทั้งสองด้านของราวตากผ้าเข้าหากันนะครับ โดยในการเชื่อมแต่ละจุดตอนนี้ผมจะเพียงแค่แต้มๆไว้นะครับ เพื่อให้เหล็กนั้นติดกันก่อนเฉยๆนะครับ ยังจะไม่เชื่อมให้มันแน่นนะครับ แล้วเราจะมาเชื่อมเก็บงานให้แน่นอีกทีหลังจากที่ประกอบทุกชิ้นส่วนเข้าหากันจนครบเสร็จหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยมาเชื่อมเก็บรายละเอียดกันอีกทีนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้จะเป็นการเชื่อมตัวราวตากผ้าที่ใช้สำหรับแขวนผ้าแล้วนะครับ ซึ่งผมจะใช้เหล็กอยู่ที่ประมาณหกหุ่นนะครับ ยาวประมาณสองเมตรสิบเซนติเมตรนะครับ หลังจากที่วัดมาแล้วนะครับ คือผมจะวัดเทียบจากตัวด้านล่างของฐานราวตากผ้านะครับ แล้วก็นำไปตัดเหล็กเพื่อจะให้ทั้งส่วนบนส่วนล่างนั้นมีความกว้างเท่ากันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะตัดแป๊บน้ำขนาดหกหุ่นนะครับเฉียงเป็นรูป สี่สิบห้า องศานะครับ ทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ เพื่อนำมาเป็นตัวค้ำยันนะครับ ก็คือเป็นเหล็กค้ำยันตรงบริเวณมุมฉากของแต่ละด้านเลยนะครับ โดยเราจะมีมุมฉากทั้งหมด หก มุมนะครับ ผมก็จะผมก็จะตัดเหล็กมาทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ก็คือแต่ละเสาก็จะมีมุมฉากอยู่ สาม มุมนะครับ ก็จะใช้เหล็กตัวนี้นะครับ ออกเพื่อยันไว้นะครับ เพื่อทำให้ตัวราวตากผ้าเรานั้นเกิดความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เวลาเราเข็น ให้มันเคลื่อนที่มันก็จะไม่โยกเลยนะครับ มันจะแข็งแรงเอามากๆเลยนะครับ วิธีการนี้ก็เป็นการเสริมความแข็งแรงให้กับตัวราวตากผ้าของเรานะครับ หลังจากที่ผมเชื่อมประกอบเหล็กทุกชิ้นส่วนเข้าหากันจนเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมเก็บรายละเอียดนะครับ เพื่อทำให้งานของเรามีความแข็งแรงนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมเสร็จแล้ว ผมก็จะใช้หินเจียในการเจียเก็บรอยเชื่อมทุกจุดนะครับ เพื่อให้งานออกมาไม่มีรอยคมนะครับ เพื่อให้มีความปลอดภัยในการใช้งาน แล้วก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะนำราวตากผ้าที่ได้มาพ่นสีสเปรย์กันสนิมนะครับ โดยผมจะเน้นพ่นตรงบริเวณจุดต่อที่มีการเชื่อมนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สนิมเกิดตรงบริเวณนั้นนะครับ โดยจุดอื่นผมจะไม่พ่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กกัลวาไนซ์กันสนิมอยู่แล้วนะครับ ยังไงเขาก็ไม่เป็นสนิมอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเน้นเฉพาะตรงจุดต่อที่เป็นจุดเชื่อมเท่านั้นนะครับ หลังจากที่สีแห้งแล้วนะครับ ผมก็จะนำล้อรถเข็นมาประกอบเข้ากับราวตากผ้านะครับ โดยจะใช้สกรูที่มีน็อตตัวผู้และตัวเมียนะครับ โดยใช้น็อตตัวผู้ร้อยเข้าไปในรูที่เราเจาะไว้กับฐานของราวตากผ้านะครับ แล้วก็ยึดด้วยน็อตตัวเมียแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ล้อเลยนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ราวตากผ้าแบบที่สามารถเคลื่อนที่ได้แล้วนะครับ ครับเพื่อนๆ แล้วนี่ก็คือผลงานราวตากผ้าแบบเคลื่อนที่ได้ที่ผมตั้งใจทำให้กับแม่บ้านของผมนะครับ ก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็งานก็ออกมาประมาณแบบนี้เลยนะครับ แบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับ ก็ ฝีมือของคนทำมีประมาณนี้นะครับ ก็ได้ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับที่เพื่อนๆสามารถเอานำไปต่อยอดนำเป็นไอเดียในการทำงานแบบนี้นะครับ ไปใช้งาน ที่บ้านของเราได้นะครับ การล็อกและปลดล็อกล้อนะครับ ก็สามารถทำได้ตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เวลาเราอยากให้ราวผ้าอยู่กับที่เราก็ล็อกเขาไว้นะครับ ถ้าอยากจะเข็นก็ปลดล็อกแบบในคลิปนี้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือการทดลองการใช้งานจากเจ้าของโปรเจกต์นะครับ นั่นก็คือแม่บ้านของผมเองนั่นแหละครับ ก็หลังจากการทดลองใช้งานแล้วนะครับ ก็ผลปรากฏว่านะครับ ก็เจ้าตัวก็แฮปปี้ดีนะครับ ยังไงก็ต้องแฮปปี้ละครับ เพราะว่าพ่อบ้านทำได้เท่านี้นะครับ ท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะทำต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ